ครับ วันนี้ก็ ต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ เป็นเรื่องครั้งที่แล้วเป็นเรื่องของวัสดุวิธีการปลูก วันนี้ก็คือการดูแลในเบื้องต้นนะครับ เป็นขั้นเบสิก แรกเริ่มเลยก็ อันนี้เป็นกิ่งที่ปลูกมันก่อนนะครับ เป็นกิ่งปักชำ ไม่ว่ากิ่งปักชำหรือกิ่งตอนนะครับ ก็ถ้า เมื่อเราลงแปลงหรือลงปลูกได้สักระยะหนึ่งเนี่ยระยะประมาณ แล้วแต่นะครับก็คือเฉลี่ยแล้วกัน สี่สิบห้า ห้าสิบ หรือ หกสิบ วันเนี่ยก็จะมียอดแตกออกใหม่ ในกรณีที่มีที่ยังไม่มีการผลิยอด แต่ว่าเป็นดอกอย่างเงี้ยนะครับ เป็นดอกมา นี่ปากกานะครับจะตกใจ เป็นดอกเราเราควรเด็ดดอกออกนะเด็ดทิ้งไป จนกว่าจะหลังจากปลูกแปดเดือนแล้วถึงจะ ให้มีดอกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องการดอกก็คือเอาเด็ดทิ้งออกไป แล้วให้ให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันมี กิ่งแยกออกมาอย่างเงี้ย หลายกิ่งให้เราเล็มออกนะครับ ให้เราเล็มทิ้งไปเลือก ถ้าหลักการของท่านอาจารย์ระวีก็คือให้เลือก กิ่งที่แข็งแรงและสมบูรณ์ให้เอาไว้นะครับ ให้ตั้งตรงพยายามให้กิ่งและกิ่งตั้งตรงไว้ ให้เป็นลำเดียวขึ้นไปนะครับ อย่าให้มีแขนงแยกออกมาติดดินนะอย่างนี้ไม่ดี อย่างสมมุติอย่างนี้นะครับ อันนี้ ต้นที่ผมเอาไว้ใช้ทำเป็นแบบประจำ ถ้ามันมีกิ่งที่โคนต่ำๆอย่างเงี้ยไม่ดีครับ ไม่ดี ให้เอาออก ให้เราเลือกกิ่งเดียว กิ่งก็คือแข็งแรงนะครับ และตรง อย่างกิ่งตั้งต้นนี้นะครับ เป็นกิ่งประชำเหมือนกัน แต่ว่ามีการแตกยอดหรือว่าซักเกอร์ออกมา ที่โคน ถ้าเป็นทางท่ายางเนี่ยเขาจะเอาไว้เพชรบุรีนะครับ แต่ที่เก่งๆนะผมเห็นทางดำเนินกับบ้านแพ้วเนี่ยไม่ธรรมดาครับ เขาจะเอาออก ซึ่งตรงกับหลักการ เพราะว่า ถ้าเราเอาไว้หลายๆเป็นง่ามกิ่งเนี่ยนะครับ เชื้อโรคต่างๆเนี่ย อย่างแคนเกอร์เนี่ย ถ้ามันอยู่ในดิน ถ้ามันหยดจากใบลงดิน เชื้ออยู่ในดิน เวลาฝนตกครับ มันกระเด็นขึ้นมา มันก็ลามขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเอาออกนะครับ เอาออก อย่างถ้าลงวงซีเมนต์เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซน ถึงจะไว้กิ่งแรกที่ติดผลนะครับ แต่ถ้าลงดินก็อาจจะเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบ หรือว่า แปดสิบ ในบางแห่งก็มีครับ ให้เป็นกิ่งแรกที่เอาไว้ เพราะฉะนั้นควรเอาออกครับ พยายามตัดใจ แล้วมันจะเป็นผลดีในระยะยาวครับ ให้ให้เอาออก ต้นนี้ก็เลยเป็น อาจารย์ใหญ่แล้วกัน เอาออกครับ อันนี้ผมเลือกกิ่งล่างออกเลยนะครับ หนึ่ง ถ้าปกติทิ้งแต่คราวนี้เอาไปปักชำ เก็บไว้ อย่างสองกิ่งนี้ เราจะเอากิ่งไหนไว้เราดูครับอันนี้กิ่งนี้ลักษณะมีลักษณะเลื้อยนะครับ เอาออก การเลื้อยเนี่ยเป็นหมายถึงว่ากิ่งนั้นไม่ค่อยแข็งแรงครับ ควรเป็นกิ่งที่ตั้งตรงเพราะฉะนั้นกิ่งนี้ครับ ดูปากกาผมนะกิ่งนี้ลักษณะตรงกว่า ดูนะครับมันตรงกว่า เอาออก ครับเอาไปขยายพันธุ์ต่อ ก็จะได้กิ่งตรงนะครับจากนั้นเนี่ยเราเวลาเอาลงถ้าเกิด เราอาจจะหาไม้นะครับมามาปักดาม แล้วก็ดึงก็จะได้กิ่งตรงขึ้นไป อย่างเงี้ยครับแล้วก็ เมื่อต้องการให้กิ่งแรกอยู่ตรงไหนเราก็เล็มตรงนั้นเดี๋ยวมันก็จะแตกยอดออกมา สมมติเล็มตรงนี้ ออกไป กิ่งอย่างนี้ก็ออกมันจะออกมาให้เราเลือกกิ่ง คืออาจจะดูช้าใน ในระยะแรก ที่เราพยายามการสร้างทรงพุ่มนะครับแต่ระยะยาวจะดีครับบอกได้เลย ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนมากจะเอาไว้กันก็เลย มันก็เลยเป็นง่ามขึ้นมา การจัดการก็จะยากแล้วก็ต้องมีการค้ำไม้กัน นะครับแล้วก็เลยต้นอย่างนี้นะครับ มันจะตรงสวยเป็นพุ่ม เก็บก่อน อย่างต้นนี้ครับก็คือเอาออก ซอยกิ่งที่เราไม่ชอบหรือว่าไม่ตรงกับที่เราต้องการทิ้งไป นี่ครับ มีดอกก็เด็ดทิ้ง นี่ตั้งแต่ปลูกยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับยกเว้นปุ๋ยทางใบพอดีพ่นแปลงใหญ่ก็เอามาเหลือเหลือมาแล้วมาพ่นแปลงนี้ นี่ครับแล้วเราก็ใช้ไม้อาจจะใช้ไม้นะครับใช้เชือกดึงโน้มให้มันตรง แค่นั้นพอ ถ้าจะเร่งการผลิยอดก็ให้เล็มยอดบนทิ้งแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นแล้วว่ามันมียอดอ่อนออกมาก็ปล่อยไว้ก่อน นี้อาจจะไปขยายพันธุ์ก็ได้นะครับ อาจจะได้ต้นสูงกว่าถ้าที่เขาเคยแซวผมก็สูงกว่าขี้หมาหน่อยแต่ใช้ได้นะครับบอกได้เลยว่าใช้ได้ แต่บางคนไม่ชอบว่ามันเล็กแต่จริงๆอะ เล็กแต่มีคุณภาพ อ่า การให้ปุ๋ยนะครับต้นเล็กๆเท่านี้ก็ประมาณ สอง สองกรัม ฟังให้ดีนะ กรัมนะครับไม่ใช่กำมือหนึ่งกรัม หรือเต็มที่ก็ประมาณหนึ่งช้อนกาแฟครับ โรยแล้วก็รดน้ำหรือก็ผสมน้ำรดก็ได้ หนึ่งกรัมพอครับ บางคนหนึ่งกำมือครับโรยบางท่านก็คือหาข้อมูลจากไหนก็ไม่รู้นะใส่ หนึ่งกำมือหนักไปครับเปลืองด้วย หนึ่งเอ่อประมาณสองกรัมก็พอก็ดูขนาดของมันถ้าสูงกว่านี้อาจจะสามกรัมสี่กรัมห้ากรัม ต่อต้นต่อ ถ้าสิบห้าวันก็ดีครับ ถ้าขยันก็ทุกสิบวัน ถ้าขยันอีกก็ทุกเจ็ดวันแต่ก็ ให้ซอยปุ๋ยลง อย่างเดือนหนึ่งเราให้สี่กรัม เราก็เอา สองสิบห้าวันก็เราก็สองกรัมก็พอ พอครับเพียงพอแล้วก็ทั้งใบก็พอๆกันสิบห้าวันครั้ง ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ เอ่อลืมบอกไปครั้งที่แล้วผมไม่ได้ลองก้นหลุมนะครับเพราะว่าไม่จำเป็น ใส่ทีหลังก็ได้ ก็ อันนี้ก็เป็นการดูแลช่วงแรกนะครับช่วงระยะเร่งต้นก็ไนโตรเจนสูงหน่อย ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ บางท่านก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบก็มีแล้วแต่สูตร คือถ้าตัวหน้าสูงก็ตัวหลังอยู่ประมาณหนึ่งส่วนจะดีที่สุด ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดก็ได้แต่ว่าตัวหน้าจะสูงโด่งไปนิดนึงก็อาจจะทำให้ กิ่งก้านมันย้วยหน่อย เนื้อไม้สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงเนื้อไม้เนื้อไม้ โพแทสเซียมคือตัวที่มีส่วนในการสร้างเนื้อไม้นะครับต้องจำ ถ้ายูเรีย สี่สิบหกศูนย์เนี่ยจะไม่มีตัวท้ายเนื้อไม้จะอ่อนแล้วก็มันเหมือนคนนะอ้วนฉุโรคเข้า เข้าง่าย เดี๋ยวหลังจากนี้มีอะไรก็จะเพิ่มเติมให้เหมือนเดิมนะครับต้องก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวี เศรษฐภักดีนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อนนะ ที่ให้ เปิดอบรมแล้วก็ให้ข้อมูลในเรื่องการปลูกมะนาวการทำมะนาวนอกฤดูการดูแลต่างๆกับผมนะครับก็ได้ผลดีถ้ามีโอกาสก็เหมือนเดิมนะครับควรจะไปศึกษาแล้ว ท่านจะบางท่านเนี่ยคิดว่ามันแพงนะครับแต่หลังถ้าท่านไม่เข้าใจในการดูแลเนี่ย ผมบอกเลยเลยว่าจ่ายมากกว่าที่ไปอบรมแน่นอน เพราะที่สวนผม เรื่องไม้ค้ำผมไม่ค่อยวอรี่ครับใช้แค่อันเดียวต้นละหนึ่งอันพอ ถ้าเข้าใจนะครับ หลักสูตรที่ท่านสอนเนี่ยก็คือจะเน้นการใช้งานเป็นหลักก็เลยบีบมาเฉพาะ ที่จำเป็น แต่บางท่านคิดว่ามันแพงเกินไปไม่มีเวลา แต่หลังจากนั้นผมบอกเลยว่าท่านจะต้องจ่ายมากกว่าที่ท่านคิด ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมตอนหลังเหมือนเดิมมีอะไรก็สอบถามมาครับที่ศูนย์วิจัยพัฒนาไม้ผลเขตร้อน ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า สาม สี่ หรือว่า ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า เก้า ในเว็บไซต์เกษตรพอเพียงหรือว่าใน Facebook อะไรเงี้ยถามได้ครับยินดีตอบคำถามด้วยความเต็มใจครับ ขอบคุณมากนะครับโชคดีครับ